โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
ลอยกระทง ลอยกระทง
ลอยกระทง
ลอยกระทง
โอ้
ลอยกระทง
พอแล้ว
ลอยกระทง
พอก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ
พบกับพวกเราในบ่ายซ่าไฮ
ฮาเฮ
ฮาเฮ
เฮ
นะฮะ
ก็เป็นประจำนะครับ พบกับผมตลกหน้าตาดีหยองลูกหยีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ
ครับ
ครับและผมครับป๊อปลูกหยีครับหนึ่งในสมาชิกของหยองลูกหยีครับจะเป็นสมาชิกใหม่ที่นี่นะครับผม ถึงหน้าตาพิธีกรอาจจะเปลี่ยนไปนะครับแต่รายการของเรายังเวลาเดิม
นะ
ช่องเดิมครับผม
ช่องเดิมช่องไหนมั่งเนี่ย
โดยเราจะดูรายการเราได้ที่ช่องหนึ่งนะครับเบาใจ Channel นะครับพอใจ Channel นะครับและ2เบาใจทีวีครับผม
โอ
ครับผมนะฮะ
้
สวัสดีครับผมมนงามลูกหยีครับฮะ
เอาสวัสดีอะไรบ่อยจัง สวัสดีบ่อยไม่เอา
ผมเป็นคนเรียบร้อยครับพี่เรียบร้อยครับผมมนงามลูกหยีนะฮะ
โอเค ฮะ
พบกับผมได้ทุกวันแน่นอนวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับสังเกตว่าจะมีวัยรุ่นมาเอ๊ะทำไมเพราะอะไรเราจะเอาแก่ๆนี่เราโละไปแล้วฮะโละไปเราจะไม่เอาแล้วนะ
ฮะ อืม
เราจะเอาวัยรุ่นนะฮะ
อืม
สำหรับนะครับท่านใดนี่ครับพลาดชมทางทีวีนะครับทางช่องพอใจ Channel หรือเบาใจทีวีนะครับสามารถดูทางช่องออนไลน์ได้ครับ
ฮะ
www.pojaichannel นะครับ .com นะครับสามารถดูได้เลยนะฮะ
โอเค ลุ้นแทบตาย ลุ้น
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกนะใหม่ๆแหมมาดูงาน
ครั้งแรก ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันนะครับป่วยปุ๊บคิดถึงเราพับกับเอนไซม์เจนีฟู้ดท่านที่จะเล่นเกมกับเราก็
ครับผม
02 อย่างเดียวถ้าสนใจเจนีฟู้ดก็สังเกตเบอร์ในช่วงเวลาของเราหรือ
ครับ
ครับผมนะฮะ
0800224545 อ่ะบ่ายแก่ๆอย่างนี้ไปหาให้ลืมแก่กันเลยดีกว่า
ช่วงไหนครับ
กับแก๊กซ่าไฮ
ฮา เฮ
เฮ โอเค
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องขำๆฮาๆกันบ้างดีกว่าแก๊กซ่าวันแรกวันแก๊กแรกวันนี้
เรื่อง โอ้เรื่องแรกวันนี้ไม่ธรรมดาครับพี่โอ้มาจากเมืองนอกเลย
ทำไมฮะ มาทำจากไหน
import มาจากนู่นเลยครับ
นี่ไหน
มาจากญี่ปุ่น
มาทำไม
มาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหรือจะ
ก็ไม่รู้ว่ามาทำไมอะ
มาจากญี่ปุ่นเอาไปดูแก๊กนี้กัน
มาจากญี่ปุ่นไปดูกันเลยมาทำไมมาทำไม
พูดถึงเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะเราเที่ยวเมืองไทยไม่ต้องไปที่อื่นหรอก
เที่ยวเมืองไทยให้ทั่วเสียก่อนแล้วค่อยจากจรไปเมืองนอกเมืองนา
ต่างประเทศเนี่ยเขายังมาเที่ยวเมืองเราเลย
จริงเหรอ
จริงนี่อย่างชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มาเที่ยวเมืองไทยเที่ยวไปเที่ยวมาหลายวันใช้เงินใช้ทองเยอะแยะมีวันจะกลับประเทศญี่ปุ่น ก็เรียกแท็กซี่ไปสุวรรณภูมิ ใช่ไหมตอนนี้แท็กซี่นั่งก็นั่งแท็กซี่ไปวิ่งไปเรื่อยมีรถอยู่คันหนึ่งฮอนด้าแซงไปเลยวิ่ง เขา บอกให้ โชเฟอร์แท็กซี่ดูว่า คุณดูนี่รถฮอนด้านี่มันวิ่งเร็วเพราะมันมาจากญี่ปุ่น
โอ้
พูดอย่างนี้เลย
คุยเลยขี้คุยเลย
เนี่ยขับไปสักพักหนึ่งโตโยต้าแซงไปอีกแล้ว คุยเหมือนเดิมเลย นี่คุณดูเห็นไหมเนี่ยโตโยต้าเห็นไหมรถมาวิ่งเร็วเพราะมันมาจากญี่ปุ่น
โอ้ใช่ใช่
สักพักหนึ่งอีซูซุมาอีกแล้ว ไดฮัตสุมาอีกแล้ว ก็พูดเหมือนเดิมอีกจนไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ค่าแท็กซี่มิเตอร์ขึ้น 2,570 บาท
อุ้ย ไม่แพงจังเลย
ใช่เลยชาวญี่ปุ่นก็โมโหโชเฟอร์เลยครู่ทำไมมาแพงจะต้อง 2,000 กว่าบาท ไอ้โชเฟอร์ก็บอกแหมมิเตอร์มันหมุนเร็วเพราะมันมาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่นอ่ะขำเล็กๆน้อยๆนะมันของมาจากญี่ปุ่นเรื่องของคนขี้คุยเรื่องต่อไป
ของผมแหละพี่ เมียไม่ฉลาด
เมีย ทำไมเมียคุณโง่
ไม่ใช่
อะไรนะ
เมียไม่ฉลาดชื่อเรื่องเขาเมียไม่ฉลาด
อ๋อเมียไม่ฉลาดอ่ะไปดูไม่ฉลาดยังไงไปดูกันแก๊กนี้
ขำอะไรเป็นอ่ะ
เห็นพวกแก่
ธรรมดา
พักหลังเล่นไม่ค่อยขำเอาพวกแก่ช่วย
อย่ามาตลกกับผมผมไม่ชอบนะ
ทำไม
ผมยิ่งเครียดๆหงุดหงิดเบื่อ
หงุดหงิดเบื่อเรื่องอะไร
วันวันหนึ่งชีวิตเนี่ยเซ็งนะ
เซ็ง
การมีครอบครัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องเดียวนะเฮีย
เอาหมูมันไม่ดีหรอก
ใช่ไหม
เฮียเป็นเหมือนผมมันรู้นะเฮียมีเมียป่ะเนี่ย
เฮียเนี่ยปะโถหน้าตาดีงี้จะเหลือเหรอ
เฮียเหมือนกิ้งก่าที่กินกับข้าวเหนียวมากเฮีย นี่เฮีย
อย่าล้อเล่นอย่างนี้ดิ
ผมจะบอกเฮีย เมียนี่น่าเบื่อนะ
น่าเบื่ออยู่แล้ว
น่าเบื่อไม่ว่าโง่นะเมียผม จริง
มันมีโง่กว่าเมียผมอีกแล้วเหรอ
เฮียโง่เหรอ
เมียโง่ขนาดไหน
คิดดูดิวันเกิดมาผมถามว่าอยากได้อะไรผมบอกอยากได้ปลาอยากเลี้ยงปลาผมบอกเอางี้อ่ะเอาตังค์ไป500อยากได้ปลาเดี๋ยวก็ซื้อมาเลี้ยงด้วยกัน มันไปซื้อมาเลี้ยงจริงด้วย
ซื้อปลาอะไรมา
ปลาป๋อง ผมบ้าบอกอีบ้าแล้วเมื่อไหร่มันจะโต ดู
นี่ อะไรไม่เกินเมียผมหรอก
ทำไม
เนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเบื่อเมียมันโง่
อย่าให้มันมากดิ
ไม่ใช่ คือมันทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะดีกว่า
จริงดิ
ขนาดเนี่ยบ้านเนี่ยมันอยู่มา10 ปีเนี่ยอยู่กับผมมา10 ปีบ้านยังถูไม่เป็นเลย ผมถูให้มันดูทุกวันมันยังจำไม่ได้อ่ะดูที่อ่ะ
โอ้ยเวรนะ
จะควาดมากเมียผมไม่ต้องไปโหผมอย่าโมโหมากอย่าโมโหมากนี่เมียผมเอาคิดดูแล้วกัน กวาดบ้านก็กวาดไม่เป็น ดูดิ ทีวียังเปิดไม่เป็นเลย
ทีวีก็เปิดไม่เป็น
รีโมทวางอยู่ตรงนี้มันยังกดไม่เป็นยังเรียกเฮ้ยยองยองเปิดทีวีให้หน่อย
เฮ้ยเฮียก็ต้องไปเปิดให้
เราก็ต้องไปเปิดให้มันนะดิมันทำอะไรไม่รีดผ้าก็ยังรีดไม่เป็นผมต้องนั่งรีดนั่งสอนมันรีดกี่ครั้งก็ยับ โอ้ยน่าปวดหัวดีนะว่าผมฉลาดผมทำเป็นทุกอย่าง
นี่ถือว่าได้ผัวดีนะ
ดูดิแม่งเก่งอยู่เรื่องเดียวเมียผมเนี่ย
เรื่องไหนเฮีย
เรื่องกินเนี่ย เก่งเหลือเกิน
เมียเฮียกินเก่งเหรอ
วันนั้นพาไปกินหมูหัน สั่งหมูหันมาตัวหนึ่งแล้วผมก็นั่งจิบเบียร์เพลินๆหันไปอีกที
เป็นไง
ซัดหนังซะหมดเลย
หันไปเห็นหมูหันเนี่ยนะหันไปเห็นหมูหัน หนังไม่มี
ดูกินหมูหันก็รู้อยู่แล้วหมูหันมันอร่อยตรงหนังใช่ไหมล่ะประตูเอ้ยเราก็แก้เผ็ดมั่ง
โอ้ย ทำไง
สั่งหอยนางรมมาจานหนึ่งเลย มันเผลอเข้าห้องน้ำ
ไปเฮียทำไง
ไม่ ผมก็ซัดเปลือกหอยนางรมหมดเลย มันกลับมาตกใจอึ้งเลยทำอะไรไม่ถูกเลย เหลือแต่เนื้อ
เปลือกไม่มีเปลือกไม่มี
เปลือกไม่มี
แก้เผ็ดมัน
แก้เผ็ดมันไง
ทีหลังไม่ต้องสั่งหอยนางรม
ทำไม
สั่งเตาแล้วกินกระดองให้หมดให้มันกินเนื้อ
โอ้ย หน้าคุ้นๆจังเลย
ไอ้คนเสื้อดำนี่เขานานๆเล่นทีแต่เขาเล่นขำ
เล่นดีนะ
โอ้หน้าคุ้นๆมาก
โอ้โหใกล้เทศกาลพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงแล้ว
ใช่แล้วลอยกระทง
คือหยุดทำความสกปรกกับแม่น้ำนาทีนะเราขอขมาลาโทษ
เขาจะจัดกันทุกที่เลย
พระแม่คงคาทั่วประเทศจัดงานกันหมดใหญ่โตมโหฬารลอยภาคเหนือกับวันเพ็ญนะเดือน12เจ้าน้ำก็นองเต็มตลิ่งเจ้าพวกเราทั้งหลายชายหญิงเจ้า
เดี๋ยวผมรำคาญตรงเจ้าเนี่ย
เขาร้องจะได้รู้ว่าเป็นภาคเหนือไง
อ๋อแล้วอย่างภาคใต้
ภาคใต้ก็วันเพ็ญเดือน12น้ำไหลนองเต็มลิง หมู่เราตั้งไล่ใจยิ่งนุกจริงวันลอยทง
โอ้ยภาคใต้ภาคอีสานภาคอีสาน
ภาคอีสานโอ้ยโอ้ย อันว่าวันเพ็ญเดือน12น้ำกัน
เดี๋ยวครับพี่ครับเดี๋ยวครับพี่ผมว่ากว่าจะร้องจบนี่เทียนดับหมดแล้วมั้ง
อ่ะพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าแจกซ่าฮาเฮ
ลอยกระทง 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 ลอยกระทง
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ถอยหลังมา อะไรเนี่ย
อะไรอะใคร
มายังไงเนี่ยไป
ใคร
ไปเลยไปเลยไปเลย
ใคร
ใครละคนบ้าเข้าที่เข้าที่
ลงเต้นด้วยตั้งนาน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ ครับท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้นะฮะก็เดี๋ยวเตรียมทัวร์เล่นเกมกับพวกเราได้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปชมกติกากันนิดนึงแล้วกลับมาแจกซ่ากันครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
เอาละครับกลับเข้าช่วงแจกซ่าฮาเฮกฎกติกาเรายังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับสำหรับท่านที่เล่นเกมไปแล้วได้รางวัลไปแล้ว
อยู่ด้านล่างนะฮะ
ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์ต่อไปนะครับถ้ายังไม่ได้ก็โทรกันได้เรื่อยๆ
โทรเลยนะครับ
อย่าปลอมแปลงอย่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรกันมานะครับโทรเข้ามาได้แล้วครับสายแรกมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
โสภีโคราชจ้ะ
โอ้
คุณอะไรนะฮะ
โสภีจ้ะ
คุณโสภีจากจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ชมทางช่องไหนครับ
พอใจจ้ะ
พอใจเป็นยังไงฮะวันนี้เห็นพวกเรามาจัดรายการกันกี่คนฮะ
กี่คนครับ
3 คนแสดงว่าอยู่หน้าจอแน่นอนเอาล่ะงั้นพร้อมแสดงนะครับพร้อมนะฮะ
ป้ายแรก
แผ่นป้ายแรกเล่นเลยฮะ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กจ้ะ
เล็กหมดงานเปิดเลยครับ
อ้าว
โอ้เป็นกล่องใหญ่น่าเสียดายมากเลยนะครับ
น่าเสียดาย
โอ้ไว้พรุ่งนี้โทรใหม่นะครับพรุ่งนี้โทรหาหมดงานเก็บเลยครับเก็บเลยครับโอ้ สายต่อไปมาเลยนะครับถ้าจะเล่นเกมกับเรา 026922818 แต่ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดก็ 0800224545 ป่วยปุ๊บคิดถึงเราปั๊บนะฮะปวดข้อปวดเข่าปวดหัวนะฮะคิดถึงพวกเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนคะเสียงหวานจังเลย
สุจิตาค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
สุจิตาค่ะ
สุจิตา สุจิตราจากจังหวัดไหนครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาดินแดนบ้านเก่าชมทางช่องไหนครับชมทางช่องไหน
พอใจค่ะ
พอใจอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
อยู่ค่ะ
ชมเป็นประจำวันนี้เรามาจัดรายการกันกี่คนนะ
3 คนค่ะ
3 คนนะฮะ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วเราจะมาเปิดแผ่นป้ายนะฮะ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ขอให้ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ไปนะครับเฮ้ยเบาๆเดี๋ยวรางวัลหล่น
เล็กพี่
เป็นกล่องเล็กนะครับ
น่าเสียดาย
น่าเสียใจด้วยนะฮะสับใหม่นะฮะมันเป็นเรื่องของดวงนะครับมันเป็นเรื่องของดวงสับไปสับมาแล้วแต่จังหวะใครจะโชคดีนะครับ สายต่อไปมาเลยครับมาเลย
ไปกันเด่น
ยังไม่มีนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบาเสียงทีวีด้วยครับฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวนอกจากมันดีเลย์นิดนึงนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สันติครับ
สันติจากจังหวัดอะไรครับ
พุทธมณฑลสายสี่ครับ
พุทธมณฑลสายสี่นี่เล่นกับเราเป็นประจำครับ หัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์สายสี่นะครับ
อยู่ใกล้บ้าน
รู้จักเลยนะฮะใช้บริการกันบ่อยเอาโอเคไม่ว่ากันอยู่หน้าจอนะคุณสันติ พร้อมนะครับแผ่นป้ายแรกคุณสันติครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ครับผม
แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
เล็กขอให้เล็ก
ดูครับ
ขอให้เล็กโอ้ใหญ่ครับโอ้ เอ๊ะสลับยังไงวันนี้เหนียวจังไม่ออกเลยฮะระวังด้วยนะเก็บเลยครับ สายต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อมรวันค่ะ
อมรวันจากไหนครับ
นครปฐมค่ะ
นครปฐมนะครับแม่วันนี้คนนครปฐมบ้านเราเข้ามาเยอะเหลือเกินอยู่หน้าจอนะครับ
อยู่ค่ะ
เห็นไหมว่าผมใส่เสื้อสีอะไรใส่ยังไงแต่งตัวยังไง
อ๋อใส่เสื้อลายสก๊อตสีน้ำตาลค่ะ
โอ้สีน้ำตาลด้วย
ใส่กางเกงยีนค่ะ
โอ้ยเอาไม่เป็นไรใส่กางเกงยีนนะฮะเอาละพร้อมได้เลยนะครับแผ่นป้ายแรกเราเปิดแล้วนะฮะเป็น เจนี่ฟูดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็กขอให้เล็ก
ขอให้เล็กนะครับ
ขอให้เล็ก เล็กครับ ถูกแล้วนะฮะแผ่นป้ายสุดท้ายครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ ขอให้ใหญ่เล็กครับโอ้โห ทำไมเบิ้ลมาตลอดเลยไม่เข้าใจเลยนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้ไม่ออกเลยช่วงแรกนะฮะเปลี่ยนป้ายนะฮะเปลี่ยนป้าย
เปลี่ยนป้ายครับ
โอ้โหเก็บ แผ่นป้ายโทรมาเลยครับโทรมาเลยครับโทรมาเลยครับ026922818นะครับ026922818นะฮะเราอยากแจกนะฮะ
อยากแจก
สองป้ายเท่านั้นนะฮะ
สองป้าย
เล็กกับใหญ่เท่านั้นนะฮะ
ครับผมมาแล้วฮะ
เล็กเบิ้ลใหญ่เบิ้ลอาจจะมีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ลันจวนศรีเกตครับ
ลันจวนศรีสะเกษนะฮะแฟนประจำอยู่แล้วอยู่หน้าจอนะครับ ชมทางช่องไหนครับเนี่ยตอนนี้
พอใจครับ
พอใจนะครับพอใจเปิดเลยเล่นเลยอยากแจกเร็วๆนะฮะ แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ครับผม
แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับถูกต้องฮะ ถูกแล้วแผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอาเล็กครับ
เล็กนะฮะขอให้เล็ก ใหญ่ครับโอ้
เสียดายจริงๆเลยนะครับไม่น่าเลย
น่าเสียดายครับสายต่อไปมาเลยครับสายต่อไปมาเลยฮะ โอ้โหทำตองอย่างนี้ก็ตายสิครับ มันสับไปสับมาแล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะเอ๊ะสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
พรสยามจากปราจีนบุรีครับ
พรสยามจากจังหวัดปราจีนบุรีอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
อยู่ครับ
ผมแต่งตัวเป็นยังไงพูดอะไรให้โดนใจสักนิดหนึ่ง
ใส่หมวกครับ
เอาใส่หมวกโอเคครับแผ่นป้ายนี้เปิดเลยนะฮะ แผ่นป้ายแรกเจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับเปิดเลยครับขอให้ใหญ่ครับ เล็กครับโอ้โห น่าเสียดายจริงๆเลยนะฮะแม่พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาแจกซ่ากันต่อครับ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เออ เอาละหน่วยพอละหน่วยพอละหน่วยพอละพอละเดี๋ยวไม่มีเวลาแจกขอโทษ
โอ้
เอาละครับกลับเข้าชู
สู่
ช่วง
แจกซ่าฮาเฮกันต่อเลย
มาแล้วรับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ขวัญใจนครราชสีมาค่ะ
ขวัญใจนครราชสีมาอยู่หน้าจอนะครับ
อยู่หน้าจอ
ชมทางช่องไหนครับ
พอใจค่ะ
พอใจพอใจเปิดเลยแผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กขอให้เปิดขอให้เล็ก ใหญ่โอ้อีกแล้ว
เสียดายนะครับไม่น่า
เก็บเลยเก็บอีกแล้วอ่ะโอ้พรุ่งนี้โทรใหม่นะครับขอบพระคุณมากที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับขอบพระคุณมากนะครับเจนี่ฟูดแจกอย่างเดียวนะฮะบอสอยากแจกมากแต่แหมทายกัน2ป้ายเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
นิชารัตน์กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพพี่น้องชาวกรุงเทพแหมนานๆจะได้รับสักทีชมอยู่หน้าจอนะครับ
ค่ะ
อยู่แถวไหนของกรุงเทพเขาเนี่ย
มีนบุรีค่ะ
ชมทางช่องไหนครับ
เพลินพอใจ
พ่อเพลินพอใจนะฮะโอเคเปิดเลย <laughs> แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ใหญ่สักทีใหญ่ถูกต้องนะครับแผ่นป้ายสุดท้ายครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับใหญ่อีกแล้วเหรอใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่เล็กครับโอ้ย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 เอาละเอาละเอาละไม่ถูกเป็นไปได้ยังไงว่าวันนี้รางวัลเราไม่ออกเลยถ้าไม่ออกเราจะเหลือ2ป้ายเดี๋ยวให้สายนี้ผ่านก่อนนะให้สายนี้ผ่านก่อนนะเราจะเหลือ2ป้ายอ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อารยานครปฐมค่ะ
อาริยานครปฐมนะครับ
ครับผม
อยู่หน้าจอผมเชื่อชมทางช่องไหนฮะช่องไหน
เบาใจค่ะ
เบาใจมีเบาใจเข้ามาสายหนึ่งยงโชคดีอ่ะโอเคแผ่นป้ายแรกเปิดเลยนะครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กขอให้เล็กเล็กถูกต้องแผ่นป้ายสุดท้ายครับเป็นหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับถูกต้องครับโอ้โหแม่
ได้นะครับ
แม่เป็นสายนี้นะครับแม่แผ่นป้ายรางวัลมีอยู่5แผ่นป้ายนะครับ
ครับผม
อยู่5แผ่นป้ายเจนี่ฟูด1 2 3 4 5เลือกแผ่นป้ายไหนครับ
ครับ
3ค่ะ
แผ่นป้าย3นะฮะ3 3 3 3เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นนายพลเลย
ยอดมากเลยครับ
เป็นนายพลเลยรับเงินสดไป 2,000 บาทฝากเบอร์ไว้เลยครับวางสายให้สนิทนะครับสายสุดอีกหนึ่งสายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
สมุทรปราการค่ะ
อะไรนะฮะ
สมุทร
ปราการค่ะ
ชื่ออะไรครับเบาเสียงทีวี
ปริชาติค่ะ
ปริชาติเบาเสียงทีวี
สมุทรปราการค่ะ
ขอบคุณครับอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
อยู่หน้าจอค่ะ
ชมทางช่องไหนครับ
ชื่อปาริชาติค่ะ ปาริชาติค่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วชมทางช่องไหนครับ
พอใจค่ะ
พอใจอ่ะพอใจเปิดเลยอ่ะ อยากแจกคนสมุทรปราการบ้างนะฮะ เจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายแรกแผ่นป้ายที่สองนี่เจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่หรือเปล่าใหญ่หรือเปล่าใหญ่ถูกต้องครับแผ่นป้ายสุดท้ายฮะเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่หรือเปล่าใหญ่ใหญ่เล็กครับโอ้โห ไม่มี น่าเสียดายพรุ่งนี้โทรใหม่นะครับขอบคุณมากที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับแม่อยากแจก อีกหนึ่งสายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
อนุรักษ์ครับ
อนุรักษ์จากจังหวัดไหนเนาะ
โคราชครับ
คนโคราชบ้านเองนะครับ <laughs> ชมทั้งช่องไหนนี่
พอใจครับ
พอใจเนาะเปิดเลยเด้อเวลามีหน่อยแล้วอยากแจก เจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นแรกแผ่นต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่เปิดเลยครับขอให้ใหญ่ใหญ่ถูกต้องครับ แผ่นป้ายสุดท้ายเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
ใหญ่อีกครับ
ใหญ่อีกเลย
ครับ
เล็กโอ้ยหนอแกทำไมเป็นอย่างงี้หนอ <laughs> อ่ะ ยังมีเวลาครับยังมีเวลาแจกกันอยู่นะครับโทรกันเข้ามาครับโทรกันเข้ามา 026922818 เวลาเหลือน้อยเต็มที่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อวลีจากกรุงเทพค่ะ
จากกรุงเทพคุณวลีอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับ
อยู่หน้าจอค่ะ
ชม
ใส่หมวกค่ะ
ช่อง
ลายสก๊อตค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเปิดเลยถ้าอย่างเงี้ยแฟนประจำ เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายแรกแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ครับ แผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่อีกเหรอใหญ่อ้าวหมดการคราวนี้หมดกันไม่มีเบิ้ลแล้ว <laughs> อีกหนึ่งสายสองป้ายพอสองป้ายพออีกหนึ่งสายสองป้ายพอสองป้ายพออ่ะผมไม่ได้ดูนะผมไม่ได้ดูนะผมไม่ได้ดูนะอ่ะสองป้ายพอ อ่ะมา เอาปกติก่อนเอาปกติก่อนเอาเวลายังเหลือเวลาสามป้ายสามป้ายสามป้ายโอเคโอเคโอเคขอโทษทีขอโทษที โอ้โหเวลาหมด น่าเสียดายพักสายไปนานหน่อยแม่น่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาจริงๆนะครับนี่เราจะมาเฉลยป้ายให้ดูนะครับแผ่นนี่
นะฮะ
แผ่นป้ายแรกเป็นอย่างนี้แผ่นป้ายที่สองเป็นโอ้โหกาแฟนาโนชนิดผงนะครับและนี่นายพันอยู่นี่นะฮะและนี่เป็นเสื้อจากสโมสรเจนิฟูดสมุทรสงครามพร้อมแจ็คเก็ตนะครับวันนี้เวลาหมดเวลานะครับพวกเรา3คนนะครับผมหยองลูกหยีคุณป๊อปลูกหยีคุณมดงามลูกหยีต้องไปกันก่อนขอบคุณเจนิฟูดครับบ๊ายบายสวัสดีครับ